ทำไมทุเรียน ถึงเหี่ยวเวลาแดดร้อนจัดนะครับ ใบจะเหี่ยวเฉาๆนะครับ เป็นเหี่ยวนะครับ ใบไม่กลางรีบๆอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้คือทุเรียนจะไม่สู้นะครับ แสงแดดหรือความร้อนได้นะครับ เราจำเป็นต้องบำรุงหรือทำใบให้ใบ เขียวเข้ม เพื่อจะ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าทุเรียนใบไม่เขียวเข้มหรือใบอ่อนก็จะเหี่ยวเหมือนเช่นนี้นะครับ บ่งบอกว่าเราจะผ่านฤดูหนาวไม่ได้นะครับ และก็จะผ่านฤดูแล้งไม่ได้นะครับทำไมทุเรียนเขาจึงคุยกันเรื่องว่าการทำใบนะครับ การทำใบก็ถ้าจะทำลูกก็จะทำ1ชุดใบ2ชุดใบ3ชุดใบนะครับ แต่ผมมองว่าถึงทุเรียนจะไม่ได้ทำลูก ก็ยังจะต้องทำใบนะครับ เพื่อจะต้องให้ผ่านฤดูหนาวฤดูแล้งไปให้ได้นะครับ เพราะว่าฤดูหนาวก็แดดร้อนจัดแล้วกลางคืนหนาวกลางวันแดดร้อนจัดนะครับ แล้วมีลมกระโชกแรงทำให้ทุเรียนช็อกได้นะครับ พอผ่านหนาวไปแล้วก็ต้องมาเจอฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งก็อากาศร้อนจัดนะครับ ความชื้นไม่มีนะครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเรา ทำใบไม่ได้นะครับ ถึงว่าเราจะไม่ทำลูกก็ตามนะครับ ที่สวนก็ เป็นทั้งต้นไม่ได้ทำลูก เป็นทั้งต้นที่เป็นลูกด้วยนะครับ บางคนบอกว่า ทำสารหนักนะครับ ผมมองว่าก็มีส่วนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ 100% นะครับ เพราะว่าทุเรียนอายุ1ปีที่สวนก็ทิ้งใบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนจัดบวกกับน้ำที่สวนน้อยนะครับ สิ่งที่ผ่านมาอาจจะถูกผิดยังไงก็คือประสบการณ์นะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ บางคนก็พูดถูก บางคนก็ วิเคราะห์ผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ การวิเคราะห์ก็มีหลายอย่างนะครับ แต่เจ้าของสวนจะรู้ดีว่าทุเรียนตัวเองนั้นนะครับ ประสบปัญหาอะไรนะครับที่สวนคือ ปีนี้นะครับโดนภัยแล้งหนัก และก็น้ำบวกกับน้ำเราน้อยนะครับ บวกกับประสบการณ์น้อยอีกนะครับ ยิ่งไปใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใจบ้างนะครับ แต่ต้นไหนที่ ไม่ป่วยมากก็จะฟื้นตัวได้ดีนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ คือ ชะนีนะครับ ต้นนี้ชะนีรองรับความเปลี่ยนแปลงของอากาศของภาคอีสานได้ดีนะครับ ถ้ามองว่าเราจะปลูกแซมหรือปลูกเพิ่มเราจะปลูกชะนีนะครับ ราคาไม่สูงก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ทนแรงนะครับเพื่อนๆ สุดยอดครับชะนีครับ